Hilux Travo Standard Cab นะที่เป็นตัว โฟร์ Trek สองจุดแปด เกียร์ออโต้เป็นหัวเดี่ยวแบบนี้เลย ตัวยกสูงขับ สี่ หัวเดี่ยว เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้ ตลาดเขาใหญ่อยู่นะ ครั้งนี้จะกลายเป็นจะไม่ได้มีบันไดไว้ปีน คือพอมันดีไซน์ดีอ่ะต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นตัวที่แบบไม่ได้มีออปชั่นอะไรเยอะมันก็ดูดี แล้วก็ปรับมือ นี่คือภายในนะซึ่งปุ่มก็จะเป็นตัวพลาสติกนะฮะตัวแรงลมแอร์ตรงเนี้ยคือ layout ตรงเนี้ยเหมือน Revo ตอนนี้ผมอยู่ใน Hilux Travo ที่เป็นตัว Standard Cab นะครับและนี่ทั้งหมดของ All New Toyota Hilux Travo นะครับตัว Standard Cab ชวบกลับมาอีกครั้งผู้ชมนะฮะซีรีส์นี้จัดเต็มจริงๆเนอะเราก็พามารีวิวเกือบครบทุกรุ่นเลยนะสำหรับตัว All New Toyota Hilux Travo อีกคันหนึ่งที่ไม่รีวิวไม่ได้เลยนะครับ คือคันนี้เลย Hilux Travo Standard Cab นะที่เป็นตัว โฟร์ Trek สองจุดแปด เกียร์ออโต้นะครับก็คือเป็นหัวเดี่ยวแบบนี้เลยนะฮะ สองจุดแปด ได้เกียร์ออโต้ด้วยได้หน้าใหม่ แล้วภายในเนี่ยจะได้รายละเอียดขนาดไหน เดี๋ยววันนี้ cokey P พาไปชมกัน แต่จะรีวิวในรูปแบบที่ยังไม่รู้นะว่าราคาเท่าไหร่นะครับก่อนไปชมกัน อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ cokey P ด้วยนะครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลย
ทุกสัญญาณต้องไม่ติดขัดเพราะทุกวินาทีของผมสำคัญ ฟิล์มติดรถยนต์ Super Hi-Kool ที่ช่วยป้องกันความร้อนจากรังสีอินฟราเรดสูงถึง เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์สัญญาณดีไม่มีหลง เปิดรับทุกสัญญาณดิจิตอลต้อง Super Hi-Kool
และ
เอส ไอ เอ สยามอินเตอร์การประมูล ง่ายๆ ใครๆก็ประมูลได้ รถมือสองมากกว่า สี่พัน คันต่อเดือนที่ เอส ไอ เอ
วินาทีนี้ไฟเขียวเปิดให้กับทุกความสดใหม่ นักขับมือใหม่ คุณแม่พันธุ์ใหม่ อร่อยรูปใหม่ นักช็อปสูตรใหม่ พี ที เปิดรับทุกความสดใหม่
เพราะฉะนั้นก็อย่ารอช้าคลิปนี้พาไปลุยนะครับ ตัว Hilux Travo Standard Cab สองจุดแปด โฟร์ Trek Gear Auto ลุยครับ น่าจะเป็นอีกหนึ่งคันนะผู้ชมที่รอคอยกันนะ เพราะว่าเอาจริงเนี่ย ตัวยกสูงขับ สี่ หัวเดี่ยว เครื่อง สองจุดแปด เกียร์ออโต้เนี่ยนะครับผมว่าตลาดเขาใหญ่อยู่นะ อันนี้เหมาะสมมากสำหรับคนที่แบบซื้อไปเพื่อทำการพาณิชย์ไปขนของไปลุยนะครับเข้าสวนเข้าป่า แล้วก็สบายใจในการใช้งานเพราะเขาคือโตโยต้าและคุณจะได้เรื่องของความสดใหม่ของความเป็นตัว Travo ด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เจาะลึกให้ดูเลย ด้านหน้าของเรานะ Toyota Hilux Travo ที่เป็นตัว Standard Cab นะครับแล้วก็เป็นตัว สองจุดแปด โฟร์ Trek อย่างที่เล่าไปผู้ชมหลาย ๆ คลิปว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปเนี่ยถ้าเกิดเป็นยกสูง ถ้าเกิดเป็นแค่ขับสองนะเขาจะเรียกว่าเป็นตัว Pre-Runner แต่ถ้าเกิดคุณได้ขับ สี่ ยกสูงนะเขาจะเปลี่ยนเป็นคำว่า โฟร์ Trek นั่นเองแบบนี้เลยนะครับก็เดี๋ยวเราพาเจาะลึกกันนะครับเครื่องได้ สองร้อยสี่ แรงม้าด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับสีใหม่ด้วยนี้เป็นสี Ash นะครับก็คือเป็นสีออกแนวแบบเทาเทานมเข้มๆ สีก็ถือว่าสปอร์ตเลยผมว่าเนี่ยซื้อไปนะเปลี่ยนล้อเปลี่ยนยางเป็น AT นะครับแล้วก็ได้ล้อสัก สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมว่าโอ้โหกำลังแจ่มเลยนะก็ได้ขับสี่ที่เลื่องชื่อของเขาด้วยนะครับอ่ะทีนี้เราไปเจาะลึกดีกว่านะว่าคันนี้นะฮะ Hilux Travo โฟร์ Tech เนี่ย Standard Cab เป็นไง ฝากระโปรงนะในความเป็นสี Ash แบบเนี้ยก็จะเห็นเส้นสายค่อนข้างชัดเจนเหมือนกันนะครับยกขึ้นมาซ้ายขวานะแล้วก็ชิ้นตรงนี้จะไม่ได้เหมือนรุ่นอื่นแล้วรุ่นอื่นที่ผมรีวิวมาเนี่ยมันจะเป็นสีดำเงาๆครั้งนี้จะกลายเป็นสีดำด้านพร้อมกับอักษรเขียนโตโยต้านะครับไฟหน้าก็จะไม่ได้เหมือนรุ่นอื่นนะครับไฟหน้ารุ่นอื่นจะเป็น daylight ใช่ไหมอันนี้จะเป็นขอบโครเมียม นะพร้อมกับตัวไฟเลี้ยวไฟหน้านะครับอยู่ประมาณนี้เลยเป็นโปรเจคเตอร์นะเดี๋ยวเราเปิดให้ดูว่ามันสว่างไหมด้านล่างยื่นออกมาตรงนี้เป็นเบ้าพลาสติกสีดำด้านกระจังหน้านะครับจะเป็นรังผึ้งสีเดียวกันกับตัวรถนะครับก็ยังไม่มีกล้องรอบคันนะแล้วก็บัมเปอร์ด้านหน้ายื่นออกมาตามสไตล์ตัว Travo นะฮะเบ้าของตัวไฟตัดหมอกก็มีมาให้แต่แค่ยังไม่ได้มีติดตั้งมาคุณสามารถไปติดตั้งเองเซ็นเซอร์ด้านหน้ามีให้ทั้งหมดสองตำแหน่งนะครับชิ้นตรงนี้จะเป็นพลาสติกสีดำด้านเลยจุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียนนะ intake ต่างๆให้มาครบเฮ้ยผมว่าคันนี้เท่ ซื้อไปเข้าสวนนะได้ขับสี่ด้วยได้เกียร์ออโต้ได้ได้เครื่อง สองจุดแปด ด้วยนะครับนี่คือด้านหน้าตรงของตัว Standard Cab พอเป็นตัวนะฮะนี่ Standard Cab ก็จะได้แบบนี้เลยได้ล้อกระทะแบบนี้จากโรงงานนะครับซุ้มล้อก็จะไม่ได้ตกแต่งเป็นสีดำด้านมานะเป็นสีตัวถังแบบนี้เลยล้อกระทะนะซึ่งสเปคล้อจากโรงงาน เก้าสองสองห้า เจ็ดสิบ อาร์ สิบเจ็ด ดิสเบรกแค่คู่หน้านะด้านหลังดรัมเบรก บังโคลนด้านหลังมีมาให้นะครับแล้วก็ทุกรุ่นนะนะคุณจะได้คำว่า Hilux สี Gloss Black กับโลโก้ สองจุดแปด ซึ่งฟอนต์ตรงเนี้ยมันจะห่างๆกันนิดนึงนะจะไม่ได้เหมือนรุ่นเก่ากระจกข้างนะเป็นสีดำด้านพร้อมกับไฟเลี้ยวกล้องรอบคันไม่มีนะแล้วก็ครีบฟินตรงนี้ที่ไว้ลดนะเสียงรบกวนเข้าจากห้องโดยสารก็เป็นดีไซน์ของ Toyota ที่มีมานานแล้วนะฮะก็ยังมีมาให้ในคันนี้ รวมไปถึงตัวเสาอากาศก้านสั้นอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็กระจกมองหลังไม่ได้มีตัวระบบต่างๆนะเป็นแมนนวลทั้งหมด มือจับเปิดประตูเป็นสีดำด้านนะครับและความเป็นตัว Standard Cab ตอบโจทย์นะยกสูงขับสี่เกียร์ออโต้ สองจุดแปด สองร้อยสี่ ม้านี่ไว้ขนของได้เพียบเลยนะครับหัวเดี่ยวนั่นเองแล้วก็สไตล์ของหัวเดี่ยวก็จะมีพวกเนี่ยนะตัวบาร์ของเขามาให้ไว้เกี่ยวของเกี่ยวของไว้กันกระแทกตัวกระจกเวลาขนของเยอะๆพื้นที่ตอนหลังเนี่ยกระบะท้ายจะยาวเป็นพิเศษคือไว้ขนของว่างั้นเถอะนะฮะห้าขอแล้วก็สติกเกอร์ โฟร์ Trek แบบนี้ฝาถังน้ำมันอยู่ฝั่งซ้ายนะตาม standard อยู่แล้วความจุก็ แปดสิบ ลิตรเติมได้ถึง บี ยี่สิบ แหนบด้านหลังนะฮะพร้อมกับเบรกเนี่ยเป็นตัวดรัมเบรกนะครับยังไม่ได้เป็นดิสนะเออแต่รุ่นเนี่ยใน Travo เนี่ยเขาก็ใส่ดิสมาให้แล้วบังโคลนด้านท้ายเขียน Hilux แล้วก็รุ่นนี้นะฮะหัวเดี่ยวเนี่ยจะไม่ได้มีบันไดไว้ปีนเหมือนรุ่นอื่นๆนะจะดีไซน์เป็นแบบนี้เลยนะครับเพราะคันนี้เขาก็ค่อนข้างชัดเจนแล้วว่าว่าไว้ขนของเชิงพาณิชย์ เบ้าไฟท้ายนะจะเป็นแบบนี้เลย นะก็จะไม่ได้เหมือนรุ่นอื่นๆด้วยนะครับเป็นหลอดไส้ปกติเลยไม่ไม่ได้มีเป็น แอล อี ดี Light Guiding แล้วก็ด้านหลังล็อกด้านนอกนะพร้อมไฟเบรกด้วยสามกล้องยื่นออกมานะครับคำว่า Hilux แล้วก็ Travo จะติดตั้งอยู่แบบนี้เลย กับคำว่า Toyota เห็นไหมสังเกตไหมรุ่นนี้นะพอเป็น Travo เนี่ยทุกรุ่นนะฮะจะมีตัว badge หรือว่าการตกแต่งที่เป็น badge สี gloss black ทั้งหมดเลยกันชนด้านท้ายนะมีเซ็นเซอร์มาให้ สี่ ตำแหน่งพร้อมกับการดีไซน์ใหม่และก็จุดติดตั้งแผ่นป้ายทะเบียน ด้านล่างตัวรถนะฮะก็จะมียางอะไหล่นะพร้อมกับตัวปลายท่อจะออกขวาแบบนี้ เขาเรียกว่าสายในหัวนะ ซื้อไว้เป็นรถในบริษัทนะซื้อไว้ให้เขาเรียกว่าพนักงานที่ออฟฟิศเนี่ยขับ เพื่อขนปาล์มขนผลิตภัณฑ์ทางด้านเกษตรนะครับหรือว่าไปขนของต่างๆที่เวลาคุณปลูกไว้เฮ้ยผมว่าตอบโจทย์ดูภายในกันหน่อยมือจับเปิดประตูยังไม่ได้มี keyless นะเป็นระบบล็อก หมุนล็อกหรือว่าเป็น jackknife key นะครับแล้วก็ตามคาดนะการสตาร์ทรถก็จะเป็นตัวกุญแจเสียบหมุนแบบนี้นี่คือภายในของตัว Standard Cab นะครับ Hilux Travo โฟร์ Trek สองจุดแปด Gear Auto คือพอมันดีไซน์ดีอ่ะต่อให้เป็นตัวเริ่มต้นตัวที่แบบไม่ได้มีออปชันอะไรเยอะมันก็ดูดีเอาจริงแดชบอร์ดสวยจริงแล้วก็รุ่นนี้แผงประตูจะเป็นพลาสติกแข็งและจะไม่ได้มีงานนุ่มนะครับมือจับก็เป็นพลาสติกสีดำด้านกระจกลงไฟฟ้าปรับกระจกมองข้างนะครับทุกจุดเป็นพลาสติกแข็งหมดเลยนะครับคันนี้จะไม่ได้มีบุนุ่มและก็ประตูเนี่ยเปิดได้ค่อนข้างกว้างเพราะว่าเขาเป็นหัวเดี่ยวไงเนี่ยขึ้นลงได้สบายนะตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าแบบนี้เลยแล้วก็ปรับมือ ที่เท้าแขนก็จริงๆตรงเนี้ยที่เท้าแขนเหมือนเดิมจะไม่ได้เหมือนตัว Travo รุ่นอื่นนะครับอันเนี้ยเหมือนตัว Revo นะที่เท้าแขนก็คือยังไม่ได้ยกสูงแล้วก็ยังไม่ได้เป็น box อะไรขนาดนั้นแต่ layout ด้านหน้าเนี่ยเปลี่ยนเยอะเปลี่ยนใหม่นะตรงเนี้ยเหมือนเดิม นะครับอ่าที่วางแก้วไม่ได้มีแผ่นปิดแล้วนะครับก็จะเป็นหลุมลงไปเลยกับช่องแอร์แล้วก็ด้านล่างนะฮะตัวไล่ ดี พี เอฟ พร้อมกับตัวไฟหน้าที่ยังไม่ได้มี Auto Leveling ก็จะเป็นปรับเองตามองศาแบบนี้นะเปิดฝาถังน้ำมันเปิดฝากระโปรงที่พักเท้าแป้นเบรกแป้นคันเร่งนะครับพวงมาลัยเป็นยูรีเทนแต่เป็นดีไซน์ใหม่ผมว่าเอ้ยมันก็ลงตัวนะครับทีนี้เราเข้าไปดูข้างในกันดีกว่าโอ้เกียร์ออโต้ด้วยแล้วก็อีกจุดหนึ่งไม่มีบันไดนะเพราะฉะนั้นจะขึ้นไปนั่งคันนี้อาจจะต้องก้าวขาเยอะนิดนึงนี่ ก้าวเยอะนิดนึงนี่คือภายในนะครับของตัว Toyota Hilux Travo Standard Cab โฟร์ Trek สองจุดแปด Gear Auto นะครับก็ มาดูดีตั้งแต่ดีไซน์อ่ะเนี่ยพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็เห็นไหมแผ่นปิดไม่มีก็เป็นหลุมใส่ของไปเลยช่องวางแก้วก็เป็นหลุมไปเลยเก๊ะด้านหน้าก็ไม่ soft เห็นไหมมันคือรถไว้ใช้สมบุกสมบันไว้ใช้เชิงพาณิชย์แล้วก็จอจะเป็นจอนะครับขนาดเล็กลงมาหน่อยไม่ใช่ สิบสองจุดสาม นิ้วนะครับเป็นจอ เจ็ด นิ้วแต่ Apple CarPlay Android Auto ได้นะแล้วก็เป็นจอที่ล็อกลอยตัวแบบนี้อันนี้โอเคดีไซน์ไม่ได้เป็นตู้ปลาเกะกะช่องแอร์นะไฟฉุกเฉินแล้วก็ด้านล่างเป็นพวกสวิตช์ควบคุมตัวระบบแอร์นะซึ่งปุ่มก็จะเป็นตัวพลาสติก ดูแข็งแรงดีนะเนี่ย แล้วก็นะฮะตัวแรงลมแอร์ตรงเนี้ย ก้านเล็กๆนิดนึง แต่ก็เป็นพลาสติกที่ดูแข็งแรงอะนะครับรวมไปถึงตัวอุณหภูมินะรุ่นนี้ก็ยังให้ ยู เอส บี Type C สองตำแหน่งมาให้นะครับแล้วก็ตัว idling diff lock หลัง แล้วก็ตัว traction control นะแล้วก็รุ่นนี้ขับสี่เนาะก็จะเป็นสวิตช์แบบเนี้ยผมว่าสวิตช์ของ Travo เท่นะพวกขับสี่นะขับสองขับสี่นี่ ลงมา โฟร์ เอช นะถ้าเกิดจะเป็น โฟร์ แอล กดลงไปก่อนแล้วตบลงเกียร์ก็จะไม่ได้เป็นหุ้มหนังแหละจะเป็นยูริเทนล็อกไว้ใส่ของเพราะคันนี้ยังไม่ได้มีเบรกมือไฟฟ้า auto brake hold ยังเป็นเบรกมือปกติ มันเหมาะสมแหละในการใช้งานทั่วไป คือ layout ตรงเนี้ยเหมือน Revo แต่พอตัดครึ่งหน้านี้ไปเป็นรุ่นใหม่ นะครับแบบนี้ แล้วก็ชุดมาตรวัดก็จะเป็นจอเล็กนะครับกับพวงมาลัยใหม่โอ้ดูดีเลยนะครับปรับหน้าจอฝั่งตรงนี้จะโลนๆนิดนึงนะก็จะไม่เหลืออะไรเพราะมันไม่ได้มีพวกระบบนะ safety ระบบปัดน้ำฝนอัตโนมัติยังไม่มีนะครับแล้วก็ฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นตัวระบบไฟหน้า ซึ่งก็ยังไม่มีระบบไฟหน้าอัตโนมัตินะยังไม่ได้มีตัดแสงอัตโนมัตินะครับแล้วก็กล่องเก็บแว่นรวมไปถึงไฟส่องสว่างก็จะเป็นประมาณนี้ นี่แล้วก็ตัวแผ่นไม่มีกระจกไม่มีไฟ นะครับคนขับ ไม่มีกระจกไม่มีไฟ feel แบบนี่พนักงานส่งของนะฮะสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้ผมอยู่ใน Hilux Travo ที่เป็นตัว Standard Cab นะฮะก็ สไตล์แบบนี้แหละนะฮะด้านหลังก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมเป็นตัวโครงเหล็กที่ไว้กันนะครับกระจกด้านหลังแตกนู่นนี่นั่นแล้วก็ถามว่ามันเท่ขึ้นไหมมันดีไซน์ดีอ่ะมันเลยเท่ตั้งแต่ต้นอยู่แล้วทีนี้เราไปดูเรื่องห้องเครื่องดีกว่านะว่าคันนี้เป็นไงและสเปคต่างๆเป็นยังไงนี่ถือว่าตอบโจทย์เลยนะถ้าเกิดคุณอยากได้รถไว้ใช้เชิงพาณิชย์ไว้ใช้เป็นรถในสวนในไร่ของคุณเนี่ยขับสี่ด้วยเกียร์ออโต้ด้วยนะครับยกสูงด้วยเครื่อง สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้านะครับโอ้โหตอบโจทย์ฝาถังน้ำมันนะครับอยู่ฝั่งนี้นะความจุ แปดสิบ ลิตรเติมได้ถึง บี ยี่สิบ ดูเครื่องยนต์กันหน่อยดิ นี่คันนี้ตัว Hilux Travo โฟร์ Trek นะที่เป็นตัว Standard Cab เนี่ยก็อย่างที่บอกแหละจุดเด่นก็คือยกสูงขับสี่เกียร์ออโต้แล้วก็เป็นตัวหัวเดี่ยวที่หลายๆคนเนี่ยน่าจะเลือกใช้ในการไปขนของนะครับในการทำธุรกิจต่างๆนะครับนะแล้วก็นี่คุณดูนี่เรื่องเครื่องยนต์นะครับในส่วนของตัว Hilux Travo คันนี้นะครับก็เครื่อง สองจุดแปด เดิมเนาะเป็นเครื่องดีเซลรหัสนะฮะ หนึ่ง จี ดี เอฟ ที วี ขนาด สองจุดแปด ลิตร VN-Turbo นะครับสองร้อยสี่ แรงม้าที่ สามพันสี่ร้อย รอบต่อนาทีแรงบิดสูงสุดนะครับห้าร้อย นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหกร้อย ถึง สองพันแปดร้อย รอบต่อนาทีเกียร์คันนี้เป็นออโต้หก สปีดนะครับแล้วก็เป็นรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ Part Time โฟร์ Wheel Drive นะครับช่วงล่างด้านหน้า Double Wishbone นะครับด้านหลังก็จะเป็นตัวแหนบซ้อนนะซึ่งคันนี้เนี่ยแหนบเนี่ยเป็นแหนบกันสะเทือนดูดซับแรงสั่นสะเทือนที่ดีมากขึ้นนะแล้วก็เป็นยางรองแท่นเครื่องแบบไฮดรอลิกด้วยตัว Travo ใหม่เนี่ยนะครับเรื่องของการขับขี่เขาบอกว่ามันมีความ smooth มีความเป็น passenger car ที่ดีมากขึ้นแล้วก็ได้เรื่องของการเกาะโค้งความประหยัดน้ำมันที่ดีมากขึ้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณอยากได้รถที่ไว้เป็นรถในเชิงพาณิชย์คุณเนี่ยเอ้ยตอบโจทย์แน่เดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสลองขับเราไปขับให้ดูอีกทีหนึ่งแน่นอนนะสำหรับตัว Hilux Travo Standard Cab โฟร์ Trek สองจุดแปด Gear Auto คันนี้ ลองดูผู้ชมนะครับผมว่าครั้งนี้ Toyota เอาจริงแล้วก็มีทางเลือกให้คุณผู้ชมเนี่ยหลากหลายเลยไม่ว่าจะเป็นตัวกระบะที่เป็นหัวเดี่ยวยกสูงขับสี่เกียร์ออโต้นะครับได้เครื่อง สองจุดแปด สองร้อยสี่ แรงม้าด้วยแล้วก็ภายในใหม่ดูดีมากขึ้นนะครับแล้วก็มีการปรับเรื่อง performance ช่วงล่างใหม่ทำให้มันลงตัวมากขึ้นหรือถ้าเป็นสายเท่ไปเลยก็คือ Overland Overland Plus ได้ลองทั้งหมดนะครับหรือว่าจะเป็นในกลุ่มของตัวรถไฟฟ้าก็มีทางเลือกคุณผู้ชมนะเพราะฉะนั้นโอ้โหคุณย้อนกลับไปดูได้เลยในคลิปนี้ ผมพามารีวิวแบบจัดเต็มจริงๆนะครับมีทั้งหมดหกคันนะก็ไปไล่ๆดูแล้วกันว่าคุณถูกใจคันไหนนะครับและนี่ทั้งหมดของ All New Toyota Hilux Travo นะครับตัว Standard Cab สองจุดแปด นะครับเกียร์ออโต้ขับสี่ยกสูงนะครับก็ชื่นชอบฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจ cokey P ด้วยนะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ